พรีวิวแกะกล่องกันนะครับกับ P-Bandai RG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ G สาม Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้กล่องจะเป็นสีเทานะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ กล่องมันจะออกสีม่วงๆหน่อยนะ ขนาดกล่องนะครับก็จะเป็นขนาด อาร์ จี ขนาดปกติเลยนะครับ แล้วก็ความหนาของกล่องก็ไม่เยอะนะครับ ก็เป็นขนาดประมาณ อาร์ จี ปกติเลยเช่นกัน เปิดกล่องออกมาดูนะครับ ข้างในก็ขนาดพอดีพอดีกล่องนะครับ ไม่ไม่ได้เยอะนะครับ มีช่องว่างอยู่นะครับ ด้วยความที่ว่า base ตัวนี้เป็นปู่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ดังนั้นโครงในก็จะเป็นโครงในประกอบทั้งหมดนะครับ ไม่มีโครงในสำเร็จแล้วนะ ก็สีโครงในนะครับ ก็จะเป็นสีเทาออกน้ำตาลนิดๆนะครับ แล้วก็ตัดกับสีเทาอ่อนๆ แล้วก็เทาเข้มนะครับ สำหรับโครงด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมาตัดด้วยกับสีน้ำเงินนะครับ ที่อมออกสีม่วงๆนะครับ แล้วก็จะมีเทาๆประมาณนี้เพิ่มเติมมานะครับ กับอีกคู่สีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเหลืองสดนะครับ ที่เอามาตัดนะ สำหรับลวดลายต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ กับสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ เป็น realistic decal เนาะ ซึ่งมีข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คือสี decal เนี่ยมันจะออกเป็นสีม่วงๆครับ ซึ่งตอนนี้ decal น้ำที่เป็น third party เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแต่สีเทานะ ไม่ได้มีสีม่วงตัดแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีออก decal น้ำที่เป็นสีประมาณนี้ออกมาด้วยไหมนะ คู่มือที่ให้มานะครับ เป็นคู่มือปู่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เบอร์ สี่สิบ เป็นเล่มแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเล่มของตัว G สาม Gundam เบอร์ สองจุดศูนย์ เนี่ย เพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นแผ่นค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เมื่อเทียบกับอื่นๆที่ปกติแล้วจะมีแค่แผ่นเดียวนะครับ แผงทั้งหมดนะครับ มีประมาณ สิบ กว่าแผงนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีแผงเสริมนะครับ ที่เป็นของ G สาม โดยเฉพาะนะครับ ก็มารวมๆกันแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีแผงที่เหลือเนี่ยประมาณแผงขนาดกลางเนี่ยประมาณแผงหนึ่ง ลวดลายที่ต้องติดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ มีจุดเล็กๆให้ติดค่อนข้างเยอะเลย พรีวิว อาร์ จี G สาม Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ผมต่อเสร็จแล้วก็มารอดูรีวิวกันอีกทีนึงนะครับ